สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง bomteller เรื่องราวในวันนี้เป็นเรื่องราวของผมเองที่ได้เข้าไปอยู่ในเหตุการณ์ลี้ลับและทำให้ผมจำฝังใจมาจนถึงตอนนี้ย้อนกลับไปเมื่อสามสิบปีที่แล้วที่หมู่บ้านห่างไกลในจังหวัดหนึ่งของภาคเหนือตอนนั้นผมอายุเพียงสิบขวบผมจะมีแก๊งเด็กที่สนิทกันอยู่ รวมผมแล้วเป็นสี่คน พอเรียนชั้นเดียวกัน เรียนโรงเรียนเดียวกันและอยู่หมู่บ้านใกล้กัน ก่อนอื่นผมจะขอแนะนำตัวละครก่อนนะครับ เพราะตัวละครผมและเพื่อนๆ จะได้ไปอยู่ในเรื่องต่อๆไปของผมด้วยคนแรกก็คือผมเองผมชื่อบอมครับ ตอนนั้นก็เป็นเด็กรูปร่างผอมแห้งแต่ค่อนข้างสูงกว่าเพื่อน ก็จะเป็นเด็กที่ชอบดูการ์ตูนชอบเล่นเกมตามภาษาและผมเองจะถูกเลี้ยงดูและโตมาพร้อมกับเพื่อนสนิทผมคนหนึ่งที่อยู่แก๊งเดียวกันนั่นก็คือคนที่สองชื่อว่าหนุ่ยหนุ่ยเป็นเด็กผิวคล้ำตัวเล็กที่บอกว่าเติบโตมาด้วยกัน เพราะว่ายายของผมเป็นคนเลี้ยงผมกับหนุ่ยมาตั้งแต่เกิดใหม่ๆ พ่อแม่ของผมเองต้องไปทำงานที่อื่น ส่วนแม่ของหนุ่ยนั้น เสียตั้งแต่หนุ่ยยังอายุแค่สิบเดือน ซึ่งครอบครัวของผมและหนุ่ยค่อนข้างสนิทกัน บางครั้งก็เลยมีการฝากหลานมาให้ยายผมช่วยเลี้ยงบ่อยๆหนุ่ยมีพ่อและปู่ที่เป็นหมอธรรมและสัปเหร่อ และมันเป็นคนที่เห็นผีมาตั้งแต่เกิดครับ คนที่สามกิ๊กกิ๊กคือคนที่บ้านรวยที่สุดในกลุ่มเพราะพ่อแม่เปิดโกดังโรงสีข้าวทุกวันหยุดเสาร์อาทิตย์หรือวันหยุดนักขัตฤกษ์พวกผมก็จะไปสิงอยู่กันที่บ้านไอ้กิ๊กนี่แหละครับก็จะไปดูการ์ตูนไปเล่นเกม ซึ่งกิ๊กก็จะเป็นเด็กเนิร์ดผิวขาวที่รูปร่างท้วมแต่ก็ไม่ได้ดูเป็นลูกคุณหนูเพราะมันก็ชอบเที่ยวเล่นเข้าป่าหาปลาเหมือนเด็กบ้านนอกทั่วไป คนสุดท้ายคนที่สี่ก็คือโอ๊ต โอ๊ตเป็นลูกชาวเขาที่อพยพลงมาจากดอยพ่อแม่ของโอ๊ตก็ลงจากดอยมาเช่านาเช่าสวน มาทำไร่ทำนาตั้งแต่โอ๊ตยังเกิดใหม่ๆโอ๊ตเป็นคนที่ตัวใหญ่และแข็งแรงที่สุดในกลุ่มเพราะมันต้องช่วยพ่อแม่ทำนาทำสวนตั้งแต่อยู่อนุบาล เหตุการณ์มันเกิดขึ้นตอนพวกผมอยู่ป สี่ในช่วงหน้าร้อนก่อนปิดเทอม วันนั้นเป็นวันหยุดเสาร์อาทิตย์ พวกผมสี่คนก็นัดกันไปดูการ์ตูนเล่นเกมกันที่บ้านไอ้กิ๊กตามปกติ จนกระทั่งบ่ายๆก็คุยกันว่าจะไปหาผักหาปลา มาให้แม่ไอ้กิ๊กทำข้าวเย็นกินกัน ก็เลยนัดกันว่า จะไปหากันที่แม่น้ำหลังโรงเรียนซึ่งอยู่ไม่ไกลมากก็ปั่นจักรยานกันไปคนละคัน เตรียมอุปกรณ์ทั้งมีดทั้งหนังสติ๊กทั้งข้องใส่ปลา ซึ่งปกติมากสำหรับเด็กบ้านนอกอย่างพวกผมเมื่อไปถึงโรงเรียนตอนนั้นก็น่าจะประมาณบ่ายสองกำลังร้อนได้ที่ก็เอาจักรยานไปจอดหลังอาคารเรียน ซึ่งห่างไปไม่ไกลจากหลังอาคารก็จะเป็นแม่น้ำสายหลักของหมู่บ้าน ซึ่งแม่น้ำสายนี้ก็มีเรื่องเล่าที่เป็นตำนานอยู่นั่นก็คือเรื่อง อ้ายก๋อง พ่อแม่หรือแม้แต่ครูที่โรงเรียนก็มักจะเล่าและขู่เด็กๆอยู่เสมอว่าที่หลังโรงเรียนจะมีผีตัวหนึ่งที่จมน้ำตายอยู่หลังโรงเรียนเพื่อขู่ไม่ให้เด็กๆไปเล่นน้ำแถวนั้นเพราะว่าเมื่อก่อนแม่น้ำที่อยู่หลังโรงเรียนค่อนข้างลึกและไหลแรงมากและมีต้นไม้ใหญ่ที่ขวางทางน้ำอยู่จนกระทั่งเมื่อ สามสี่ ปีก่อนได้มีการขยายทางน้ำและขุดต้นไม้ที่ขวางน้ำออกก็ทำให้น้ำไหลช้าลงและกว้างขึ้นและก็ไม่ได้ดูน่ากลัวเหมือนเมื่อก่อนแล้วพวกผมก็แบ่งหน้าที่บางคนก็ไปหาปลาบางคนก็ไปหาผักตามริมแม่น้ำจนกระทั่งผ่านไปสักพัก ไอ้โอ๊ตก็ตะโกนบอกเพื่อนๆว่า เฮ้ยพวกมึงมาทางนี้หน่อย กูเจอที่เล่นน้ำแน่นอนครับตอนนั้นเป็นช่วงหน้าร้อน เด็กบ้านนอกอย่างพวกผมก็ต้องเล่นน้ำกันนี่แหละพอไปหาไอ้โอ๊ตก็เจอแอ่งน้ำที่ลึกประมาณหน้าอก กว้างพอที่จะว่ายน้ำเล่นกันอย่างสนุกสนานก็มีการเอาผักเอาปลาที่หามาได้ไปเก็บไว้ที่จักรยานก่อน ก่อนที่จะวิ่งมาลงเล่นน้ำกันตามสูตรก็เรียกว่ากระโดดเล่นน้ำกันเสียงดังเลยครับจนกระทั่งเวลาผ่านเลยไปประมาณสามสิบนาทีผมก็สังเกตเห็นความผิดปกติของไอ้หนุ่ยไอ้หนุ่ยจะหันไปมองจุดจุดหนึ่งและค้างอยู่นานมากซึ่งตรงนั้นเป็นฝั่งตรงข้ามของโรงเรียน และเป็นสวนลำไยของชาวบ้าน ก่อนที่ไอ้หนุ่ยจะหันมาบอกกับพวกผมว่าเฮ้ยพวกมึงเขามาไล่แล้วว่ะ ยังไม่ทันได้ถามกลับว่าใครมาไล่กันแน่วะ ก็ได้ยินเสียงขอความช่วยเหลือจากไอ้กิ๊กไอ้กิ๊กทำท่าตะเกียกตะกายคล้ายกำลังจะจมน้ำทั้งๆที่เมื่อกี้ยังว่ายน้ำเล่นกันอยู่ตั้งนานไอ้โอ๊ตเองที่อยู่ใกล้ๆ ก็พยายามช่วยดึงไอ้กิ๊กขึ้นมา แต่กลับเหมือนว่าไอ้โอ๊ตก็เหมือนจะจมไปด้วยอีกคน ตอนนั้นผมก็หันมองไปที่ไอ้หนุ่ย บอกว่าให้มาช่วยกันดึงขึ้นหน่อย แต่ไอ้หนุ่ยทำหน้าตาตื่น ก่อนที่จะหันหลังวิ่งขึ้นฝั่งแล้วก็ตะโกนบอกพวกผมว่า พวกมึงรีบขึ้นมาเร็วๆด่วนๆเลย พวกผมรู้อยู่แล้วว่า ไอ้หนุ่ยมันเป็นคนที่เห็นผีตั้งแต่เกิด ตอนนั้นก็คิดว่าน่าจะมีอะไรผิดปกติแน่ๆ ผมก็เลยพยายามช่วยไอ้โอ๊ตเพื่อดึงไอ้กิ๊กขึ้นมาจากน้ำอย่างทุลักทุเล พอประคองกันไปถึงจักรยานที่จอดอยู่ ไอ้โอ๊ตก็ต้องช่วยลูบหลังไอ้กิ๊กที่สำลักน้ำอยู่ ก่อนผมที่จะหันไปโวยไอ้หนุ่มว่า อะไรของมึงเนี่ยมึงหนีมาคนเดียว มึงเห็นอะไรกันแน่แต่ไอ้หนุ่ยเริ่มหน้าซีดแล้วก็บอกกับผมว่า อย่าเพิ่งพูดได้ไหมเดี๋ยวไปคุยกันที่บ้านดีกว่า เมื่อกลับไปถึงบ้านไอ้กิ๊ก ก็เอาผักเอาปลาไปให้แม่ไอ้กิ๊กทำกับข้าวก่อนที่จะเล่าเรื่องว่า ลูกเขาเกือบจมน้ำไปเมื่อกี้พวกผมก็โดนดุมานิดหน่อยก่อนที่ไอ้กิ๊กจะบอกว่าเมื่อกี้เหมือนโดนดึงขาเลยไอ้โอ๊ตก็พูดเสริมขึ้นมา เออใช่ใช่ตอนเข้าไปช่วยเหมือนรู้สึกว่ามีอะไรดึงลงไปเหมือนกันแต่แม่ของกิ๊กก็บอกว่าเป็นตะคริวหรือเปล่าลูก ซึ่งบอกตรงๆนะครับว่าตอนนั้นพวกผมยังไม่รู้จักเลยว่าตะคริวคืออะไร กูว่าไอ้ก๋อง จู่ๆไอ้หนุ่ยก็พูดขึ้นมาหลังจากเงียบมานานตอนนั้นผมขนลุกซู่ไปทั้งตัวเลยครับ เพราะว่าพวกผมลืมไปสนิทเลย ว่าที่หลังโรงเรียนมีเรื่องเล่าของไอ้ก๋องด้วยไอ้หนุ่ยเล่าว่า ตอนแรกมันเห็นยายคนหนึ่ง ที่ใส่ชุดล้านนาหน้าตาเหมือนกำลังโกรธมากๆยืนอยู่บนเนินตรงข้ามของโรงเรียนแล้วชี้มาทางพวกผมที่กำลังเล่นน้ำอยู่ ก่อนที่จะได้ยินเสียงที่ก้องอยู่ในหัวว่า พวกมึงออกไปเดี๋ยวนี้ ออกไป ตอนนั้นไอ้หนุ่ยรู้ทันทีว่าไม่ใช่คนแน่ๆ ก็เลยหันมาบอกพวกผมว่าเขามาไล่แล้ว แต่หลังจากนั้นไม่นานก็ได้ยินเสียงไอ้กิ๊กกำลังจมน้ำก็เลยหันไปดู มันเห็นเด็กผู้ชายคนหนึ่งใส่ชุดนักเรียน แต่ลักษณะคือคอห้อยยาวลงมาเหมือนคอไม่มีกระดูกกำลังขี่คอไอ้กิ๊กและพยายามขย่มให้ไอ้กิ๊กจมน้ำระหว่างที่ขย่มอยู่คอของเด็กผู้ชายคนนั้นมันก็เหวี่ยงไปเหวี่ยงมาเหมือนลูกโป่งใส่น้ำเลย มันกลัวมากก็เลยวิ่งขึ้นฝั่งไปแต่พอทุกคนเดินมาถึงรถแล้ว มันก็ยังเห็นเด็กผู้ชายคนนั้นยืนคอห้อยอยู่ตรงริมแม่น้ำ ทั้งๆที่ตอนนั้นเป็นกลางวันแสกๆเมื่อทุกคนได้ยินแบบนั้นก็เข้าใจได้ทันทีเพราะว่าละแวกบ้านผมรับรู้กันหมดครับว่าไอ้หนุ่ยมันเห็นผีจริงๆเพราะวีรกรรมมันเยอะมากแม่ของไอ้กิ๊กก็เลยบอกว่า ไว้รออาทิตย์หน้าเป็นวันหยุดวันพระใหญ่เดี๋ยวน้าของกิ๊กจะกลับมาทำบุญที่บ้านให้ลองถามรายละเอียดกับน้าดู เพราะน้าคนนี้เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับไอ้ก๋อง หลังจากนั้นเรื่องราวของพวกผมก็กระจายไปทั่วหมู่บ้านครูและผู้ปกครองก็เอาเรื่องนี้ไปขู่เด็กเพื่อไม่ให้เด็กไปเล่นน้ำตรงนั้นอีก จนกระทั่งวันพระใหญ่มาถึงพวกผมก็นัดกันไปเล่นที่บ้านไอ้กิ๊กเหมือนปกติจนกระทั่งได้ยินว่าน้าของไอ้กิ๊กกลับมาแล้วก็เลยรีบเข้าไปถามเรื่องไอ้ก๋องทันทีจนได้ความว่าประมาณปี สองพันห้าร้อยยี่สิบ ตอนนั้นน้าอยู่ป ห้า ก็เรียนโรงเรียนประจำหมู่บ้านที่พวกผมเรียนกันอยู่นี่แหละครับน้าบอกว่า ไอ้ก๋องเป็นเด็กพิเศษ หรือบกพร่องทางสติปัญญาน้าเองก็ไม่รู้ว่าไอ้ก๋องเข้ามาเรียนตอนไหน พอเห็นอีกทีก็เห็นวิ่งอยู่แถวโรงเรียนแล้วแล้วก็ไม่ได้เรียนหนังสือเหมือนเพื่อน แค่เข้ามาเพื่อเรียนให้จบตามกฎหมายเฉยๆประกอบกับชาวบ้านยุคนั้นต้องทำงาน ไม่มีเวลาดูแลลูกหลานก็เลยต้องเอามาฝากไว้ที่โรงเรียน คนที่ดูแลไอ้ก๋องก็จะเป็นภารโรงคอยดูแลไม่ให้ใครมาแกล้ง หรือไม่ให้ทำอะไรที่อันตรายตอนนั้นที่หลังโรงเรียนจะมีต้นไม้ต้นใหญ่อยู่ริมแม่น้ำเด็กก็จะไปเล่นน้ำตรงนั้นเป็นประจำ เพราะเป็นต้นไม้ที่มีเถาวัลย์ให้ปีนป่ายและโหนเล่นแต่ต้นไม้ต้นนี้ก็มีเรื่องราวเหมือนกันว่าตรงนี้จะมีผีตนหนึ่ง ที่ชาวบ้านแถวบ้านผมเคารพนับถือ ชื่อว่าอุ้ยสาหรือยายสาเชื่อกันว่า เป็นผีหรือเทพารักษ์ที่สิงอยู่ในต้นไม้และคอยปกปักรักษาหมู่บ้านอยู่ ก็จะมีชาวบ้านมากราบไหว้ขอพรกันอยู่บ่อยๆแต่ก็มีข่าวลือจากครู และเพื่อนนักเรียนเหมือนกันว่า ไอ้ก๋องเอง ชอบไปฉี่และไปขี้แถวต้นไม้และเอาของเซ่นไหว้พวกขนมต่างๆไปกินบ่อยๆภารโรงเองบางครั้งก็ไม่สามารถตามไปดูได้ตลอดก็ต้องไปคอยทำความสะอาดและดูไอ้ก๋องอยู่บ่อยๆแต่ด้วยความเป็นเด็กพิเศษ ก็คงไม่ได้กลัวหรือจดจำอะไรมากจนกระทั่งบ่ายวันหนึ่ง ขณะที่น้ากำลังเรียนหนังสืออยู่ ก็ได้ยินเสียงเอะอะโวยวายมาจากหลังโรงเรียนนักเรียนทุกคนก็ไปมุงดูกันที่หน้าต่าง เห็นครูผู้หญิงบางคนร้องกรี๊ด บางคนร้องไห้แล้วก็พูดว่าตายแล้วตายแล้ว เมื่อมองไปที่ตรงแม่น้ำ ก็เห็นภารโรงและครูพละ ช่วยกันอุ้มร่างหนึ่งขึ้นมาจากน้ำเพราะร่างนั้นคือร่างของไอ้ก๋อง ที่ส่วนคอห้อยต่องแต่งลงมา เพื่อนในห้องบางคนเริ่มกลัวและร้องไห้ จนครูประจำชั้นต้องสั่งปิดหน้าต่างและให้อยู่ในห้องกันเงียบๆได้ยินเพียงเสียงของชาวบ้าน และเสียงของตำรวจในเวลาต่อมา นักเรียนทุกคนตอนนั้นไม่ได้รับรู้อะไรไปมากกว่านี้รู้แค่ว่าไอ้ก๋องตายเพราะจมน้ำเมื่อเวลาผ่านไปประมาณสองวัน ก็เริ่มมีเพื่อนที่ไปร่วมงานศพมาเล่าให้ฟังว่า ไอ้ก๋องอาจจะเห็นเพื่อนชอบไปเล่นน้ำหลังโรงเรียนก็เลยอยากเล่นบ้าง แต่ด้วยความเป็นเด็กพิเศษ ไม่ได้รับรู้ถึงอันตรายเท่าคนทั่วไป ไอ้ก๋องอาจจะแค่อยากปีนต้นไม้และกระโดดลงมาเหมือนเพื่อนๆแต่ไอ้ก๋องปีนไปสูงเกินไป สูงเกินกว่าแนวเถาวัลย์ เวลากระโดดลงมาก็เลยมีโอกาสทำให้คอไปเกี่ยวกับเถาวัลย์ที่ระโยงระยางอยู่ ด้วยแรงโน้มถ่วงอาจจะทำให้เถาวัลย์เกี่ยวคอและทำให้กระดูกคอหลุดลงมาแต่ว่าหัวไม่ขาดเพราะว่าผิวหนังยังรั้งไว้อยู่ ซึ่งนั้นทั้งหมดก็เป็นเพียงสันนิษฐานนะครับ เพราะว่ากว่าที่ภารโรงจะไปเจอ ก็เห็นไอ้ก๋องจมน้ำแล้ว น้าของกิ๊กก็ได้รับฟังเรื่องราวจากพวกผมเหมือนกัน ก็ได้เล่าเสริมว่า มีอยู่วันหนึ่งเหมือนกัน ที่เห็นภารโรงทะเลาะกับครูใหญ่ หลังจากงานศพได้ไม่นาน ภารโรงอยากให้ทำพิธีขอขมาอุ้ยสา เพราะเขาเชื่อว่าที่ไอ้ก๋องตายเนี่ยเพราะว่าโดนลงโทษเรื่องไปขี้ไปเยี่ยวบ้านเขาและเอาของเขาไปกิน แต่ครูใหญ่น่าจะไม่ยอมทำให้ พอบอกแบบนั้นไอ้กิ๊กก็สะดุ้งเลยครับบอกว่า วันนั้นมันฉี่ลงน้ำด้วย เพราะว่าพวกผมก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าจุดที่พวกผมเล่นน้ำ คือจุดที่ต้นไม้ใหญ่ถูกขุดออกไป มันเลยเป็นแอ่งที่ใหญ่มาก จนวันนั้นเอง ระหว่างที่พวกผู้ใหญ่ไปทำบุญกันที่วัด ก็เอาเรื่องนี้ไปคุยกับเจ้าอาวาสวัดและผู้ใหญ่บ้านฟัง ว่าจะทำอะไรได้บ้างเพราะส่วนใหญ่จะรู้กันแค่ว่า พวกเด็กๆเจอผีไอ้ก๋องไม่ได้รู้เรื่องว่าพวกผมเจออุ้ยสาเลยพอได้รับรู้คร่าวๆ คราวนี้ก็เป็นเรื่องใหญ่เลยครับ เพราะว่าผู้ใหญ่บ้าน ได้มีการขอคนทรงประจำหมู่บ้านไปดูที่เกิดเหตุ จึงได้ความว่า หมอผีบอกให้สร้างศาลใหม่ขึ้นมา เพราะตั้งแต่ขุดต้นไม้ออกไปไม่มีใครมากราบไหว้อุ้ยสาเลยก่อนที่จะบอกว่า ถ้าตั้งศาลเสร็จแล้ว ก็เอารูปปั้นเด็กมาวางไว้ด้วยนะเพราะว่าตอนนี้ไอ้ก๋องได้กลายเป็นบริวารของอุ้ยสาไปเรียบร้อยแล้วหลังจากนั้นก็มีการระดมเงินช่วยกันบริจาคเพื่อสร้างศาล พร้อมกับให้ผู้ปกครองของพวกผม ไปขอขมาตอนตั้งศาลด้วยแต่ก็แปลกใจเหมือนกัน ว่าเขาไม่ให้พวกผมไปด้วยให้ไปเฉพาะผู้ปกครองเท่านั้น และนั่นก็ทำให้เรื่องราวของพวกผม กลายเป็นเรื่องเล่าเรื่องใหม่ ให้พ่อแม่และครูเอาไว้ขู่เด็กไม่ให้เล่นน้ำตรงนั้นอีก เรื่องก็ประมาณนี้ครับ ถ้าหากชอบคลิปของผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ